สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนตอนนี้กับบ่าวกุ้งอยู่คิวรถเชโนได้อพี่น้อง ออกมาหาน้องสาวเพราะว่าน้องสาวโทรมาหาอะไรกินนี่ว่าฮอดแล้วแต่ยังหากันบ่เห็นพี่น้องจะอยู่บ่อนใด ว่าน้องสาวกินฮอดน้องอนนท์น้องอนนท์บ่สบายก็เลยสิมาเพราะว่าน้องสาวยังมาตั้งแต่เพิ่นละพี่น้องตอนที่ว่าวันเกิดน้องอนนท์เพิ่นละพี่น้องแต่ว่าน้องสาวต้องอยู่เป็นหมุยแม่ก็เลยมื้อนี้ว่างๆเพิ่นก็เลยมาพี่น้อง มาเลยพี่น้องคือสิเห็นแล้วพี่น้องมาเลย มาเห็นแล้ว ลา นาง เอามาฮอดโดนแล้วบ่ล่ะ
อ่ะก็มาหอด
เออไปไปไป เดินยังไงมา
ใส่เขา
ยังอันนี้เบิ่งกันเบิ่งกันเท่า โอ้ไผไปเอาล่ะ
แม่สิ
ชื่อบ่โอ้ก็เดี๋ยวไปเอาเองไปพูดรถได้อยู่ไป พูดรถจอดอยู่นั่นแหละ ระวังรถทางหลังนะนะ ละ จะมาโรงเรียนได้สะ
ซื้อไปแล้วค่ะ
ซื้อไปละผักบ่เปิดเอาก่อนเปิดหน้ากากเอากัน ซื้อไปละผักบ่จังมือจังมือ
สาม
เอออะไรทางโรงเรียนเพิ่นบ่ว่าบ่อะไรมาบ่เนี่ย
ยังขับรถปกติ
โอ้เขาบ่ปกติ โอ้ โรงเรียนเขาบ่ปกติพี่น้อง เพราะว่ามันเพิ่นเกียมสิเซ็งบ่ โอ้ ก็เลยเข้าปกติพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยน้องสาวซื้อใบละพัก มาเยี่ยมอนนท์ก่อนพอว่างแล้วเนาะจะได้บัดเซ็งจะได้มีเวลาได้ <laughs> เอาจะได้ไปจะสิพาไปเลาะตลาดกันเด้อ ไปบ่ล่ะเคยเลาะแล้วบ่ตลาดเชโน เคย <laughs> ไปพาไปเลาะตลาดก่อน
มื้อนี้ก็สาวนางมาเป็นมือกลองให้อ้ายกุ้งเด้อพี่น้อง
ได้บ่โลหนึ่ง
ตัวนั้นโลไป
มงโลหนึ่งนะ
เอาโลหนึ่งเนาะ ปากถึง
มาซื้อหมูก่อนพี่น้อง มาสิลาบสู่น้องกิน เพราะว่ามีมักถั่วอยู่ เออ เอาซื้อหอยน้ำน้องหอยจูบเนาะ ใส่หอมเทาเนี่ยลาบเทา คือมาแข้งใส่ ลาบเข้าเด้อพี่น้อง
ขายเองก็ยังบ่รอดแต่จะให้ซื้อคนมาขายอีกจ้ะ
ไป
ของละสิบตัวนี้หกหมากหมากใหญ่ ตัวนี้ตัวนี้ก็สิบคือกันหมากน้อย เลือกเอาตัวใดก็ได้
ซื้อผักทะเลกล่องละสิบพัน
ตัวนี้หน่วยใหญ่หกเจ็ดหมาก หมากหวาน
ให้กุ้งซื้อไข่เป็ดจ้ะพี่น้อง เอาไว้เฮ็ดกินให้น้องอนนท์
จะให้มันบ่มีแต่แล้วมันเสียหมดแล้ว เจ้าเลยเขาเบิ่งเด้อ เจ้า ได้ ตายแต่มันสิตายก็ถิ่มนะ สนใจนำเขาดอก
เน่าแม่นเน่า แม่นเดี๋ยวเข้าใจ ไปพี่น้อง
ตอนนี้กำลังสิกลับจ้ะพี่น้องได้เครื่องครบเลย กำลังกลับแล้วจ้ะพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วบ่ไอ้กุ้ง
แต่จะฮอดแล้ว แค่ขนาดนี้ในโค้งนี่แหละช่องโค้งนี่ก็ได้
ยังบ่เคยมาจักเทื่อจ้ะพี่น้อง
ฮอดแล้ว จื้อว่าคันจำมาก็จะจื้อจะประทาง
จื้อแล้ว
เนี่ยนี่ก็น้อย สิไปใช่นี่
เเข้าสวรรค์แล้ว
โอ้
โดยจะไหนทำมาเรียน
เอาโชคดีโชคดี ค่อยๆขี่เด้อเด้อเดินทางปลอดภัย
โดย
ใช่อานนท์ ตับเฮาอยู่เฮ้ย อานนท์ อามาฮอดแล้วใช่อานนท์ มาไอ้ถือกล้องให้ ไป โอ้ยเราตกเลย <laughs> ตกเลย อานนท์ใช่อานนท์ เฮ้ยมีหิวเอาเครื่องในกระตารถนะ นนท์สามีง
สวัสดีจ้าพี่น้อง เรานาการนำแล้วกินข้าวแล้วกินยาแล้ว
เฮ้ยพี่หิวเอาเครื่องในกระตารถนะคอยถือกล้อง
เฮ้ยไอ
อานนท์กินข้าวแล้วป่ะนี่
กินแล้วแล้ว
ไปหับน้องสาวแต่เศร้าเนี่ยพี่น้องกินหอดร้านข้างนะ <laughs> โอ้ประตูก็สิปิดแล้ว
คือยังไม่มาเลย
บอกค่อยซื้อ พอกินนะแล้วก็ลาบแล้วก็เท่าของน้องเลยแม่เอามาฝาก ไปซื้อหมูแล้วก็อันนั้นมักสลีเอามาต้ม
ถึงแล้วยัง
มักสลีหวานนะ พันน้ำผึ้งเพิ่นวะเคยเลยซื้อ
ถึงแล้วอย่างแด้ฮะลูก อ้าวลูก
ไปแต่ได้นนท์
ดีใจดีใจแล้ว
เจ๊ มีหมูลิ้นแล้วนนท์ นนท์
เอาเลย
<laughs> ได้ลิ้นน้ำอา
เลย
คือจะคิดฮอดอนนท์กันเนาะ
อ่า
เอ้
มาเครื่องของอะไรดีล่ะแต่ยังไม่มาฝากไอ้นี่ แค่ไทย
เบิ่งละเบิ่งนะมาเบิ่งเนาะ
เท่า อืมเท่าพี่น้อง
เท่าบ้านเฮาวะ โอ้ ไปชื่อในสารานี่
เข้ามาหรอคะ
โอ้คำว่าเราขายเท่าธรรมศาสตร์เลยพี่น้องจักทงอ่ะมีมะเขือนำเลยพี่น้อง
คือลายคงไม่ใช่บอก
สื่อมาให้
ภายในภายในล่ะนี่โอ้แม่น้อย
ฝากไว้เนี่ย
ไม่น้อย
บ่ แม่น้อย
ไม่โอเค
แม่น้อยแล้วก็แม่แขกแล้วก็
อ๋อ
ให้ไอ้อ้นนะเนาะ
แม่นเนาะ
ไอ้อ้นทงหนึ่งพี่น้องจักทงอันนี้ห้าทง
อ่าคง
ป้าพอดีคนละทงพี่น้องไอ้
สวัสดีคนละทงพี่น้อง
อันเท่านี่ครับมันเท่าไปลาบหลายแต่ในเต็มถ้วยมาเลยนี่
แม่นเนาะ
คนละทงแบ่งเลยคนละทงเลยพี่น้อง
ใส่ห้อยใส่อันมะถั่วละลายถึง
บ้านไอ้อ้นทงหนึ่งบ้านแม่น้อยทงหนึ่งบ้านบ่กุ้งทงหนึ่งแล้วก็บ้านแม่แขกทงหนึ่ง
มาแขกอืม
อืม
ไอ้อันนี้ไข่ดูอันนี้ไข่เป็ดน้องน้องอันนี้หนูว่านี่ นี่ลูกนี่นี่
จังได๋จัง จังได๋จะเอาของฝากไปใหญ่เนาะเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนก่อนหากันมาฮอดไปหาเพื่อจะเห็นป้าตัวเลาะทั่วหมดแต่นะ
เป็นไง
<laughs> สุดท้ายเห็นเพิ่นยืนนั่น เวลาอันเขายืนอยู่นะเขาจะ อยากเอาเจ้าขึ้นรถแล้วนั่นเนาะ
คิดว่าสิกลับมาบ้านอีกมั้ย
แมนเขาไปเบิ่งเอ้าแบบเขาดึงโตได้เวลาเขาจะได้ลูกค้าเด้
อ่าแม่น
อืมเพราะว่าค่อยเคยไปเวลาไปยืนจนแค่ไปยืนอยู่แถวนั้นรถโดยสารเข้ามาแล้วเขาจะเอาขึ้นรถเราได้เพราะว่าเขาจะได้ลูกค้านะ
รู้เขาไปจะได้
เขาญาติกัน
แม่นแหละ
ได้ชิ้นหมูนำจ้าพี่น้อง
ให้สิเฮ็ดสู่น้องกินเนาะบ่กุ้งก็ซื้อชิ้นหมูมาพี่น้อง ชิ้นหมูโลนึงแล้วก็ อันนี้
เป็นหมากสาลีพี่น้อง
หมักสาลี ที่แรกค่อยก็ว่าบ่ได้ซื้อดอกย่างผ่านเลยพอข่าวว่ามักสาลีพันน้ำผึ้งเด้อแซ่บๆหอมๆแล้วค่อยก็เลยเอาแหวะมันก็เป็นแต่แล้ว
เออ
แล้วว่าแกะเบิ่งคักเด้หมากไงนี่ในก็งาม
หวานแน่
ก็เลยอาซื้อซะซื้อซอยซะสิบพันนั่นนี่ มีหกเจ็ดหน่วยหกหน่วยแต่เพิ่นแถมหน่วยหนึ่งเป็นที่เป็นเจ็ด
เนาะ
สิต้มหรือว่าเฮ็ดหวานสู่น้องกินเนาะ
หวานก็ได้นะ
กะสิลาบเด้อพี่น้องสิลาบ ลาบหมูนะเฮ้ย
ลาบหมูพี่น้องลาบหมูใส่ มักถั่ว
ให้ให้สามีได้เป็นคนโซสีมือ
ถั่ว
<laughs> เพราะว่ามีมักถั่วในตู้เนาะลาบหมูใส่มักถั่วนะกินกับมักแตงน้อยยังอยู่บ่มักแตงน้อยเฮา
ยังอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ยังทงหนึ่งบุญ
เอาคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้อง
จ้าลุงป้าไปก่อนนะจ้า
ขอฝากช่องน้องอานนท์รัชนนท์เด้อพี่น้องเด้อ มาละมะ
ลาลุงป้าค่ะ
อากับหลานมา
ลาลุงป้าได้จ้า อยู่ดีมีแห้งเด้อหลานกันพี่น้อง ลาไปก่อนจ้า
ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อาลาสบายดีพี่น้องก่อน
สวัสดีลุงป้า
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ขาจับหลานเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาพี่น้องคลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่เบิ่งจบคลิปเด้อพี่น้อง หักแพงคือเก่าพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขุสุขคน